หลังจากนั้น ไปค้นจากเสื้อผ้าของเย่เฉินหยวน เจอแค่ลูกอมไม้เดียวที่เหลืออยู่ ในฐานะสุภาพสตรีผู้มีมารยาทอย่างฉัน ฉันจัดเสื้อผ้าให้หยวนหยวนน้อยเรียบร้อย แถมใช้เวททำความสะอาดให้ด้วย แต่ตอนนี้เขาดันเข้าสมาธิฝึกตนปิดประตูไม่สนใครซะงั้น ไม่รู้ว่าร่างกายของฉันมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะ ที่จะช่วยหยวนหยวนน้อยได้ แต่ตอนอืมอยู่นั้นด้านเหมือนตันเทียนพลิกกลับจากหยางกลายเป็นหยินซะงั้น หลังเสียพลังหยางไป ระดับพลังของฉันตกลงมา2ขั้น กลายเป็นขั้นจินตันปลาย แต่หยวนหยวนน้อยบอกว่านี่มันชั่วคราว พักฟื้นแค่3เดือนก็ฟื้นได้ แถมยังจะแข็งแกร่งขึ้นอีก ส่วนหยวนหยวนน้อย พลังพุ่งเอาพุ่งเอา ดูท่าจะได้ผลจริงๆด้วย หลังหยวนหยวนน้อยแข็งแกร่งขึ้น ก็พาหอยคู่ใจพุ่งทะลุดินขึ้นมาบนพื้น ได้เวลาเปิดหอยคู่ใจแล้วล่ะ คุณลุงดาบเทพออกมาแล้วเหรอ คุณนาย ฮิฮิแฮ่หมายความว่าต้องมีเรื่องกับเจ้านายก่อนถึงจะนับว่าเป็นคุณนายของเธอใช่ไหมเนี่ย คือแบบว่า คุณนาย ดูสิคุณนาย เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายเนี่ย พลังของเขาขึ้นมาถึงขั้นออกจากร่างแล้ว ตอนนี้กำลังจะทะลวงไปถึงขั้นแบ่งจิต แต่ดูเหมือนยังขาดอยู่นิดหน่อย พวกเราจะรอดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าหยวนหยวนน้อยจะทะลวงถึงขั้นแบ่งจิตได้หรือเปล่านี่แหละ คุณนาย ผมว่าดูท่าเจ้านายจะขึ้นไปไม่ไหวนะ คุณลุงดาบเทพช่วยขยายพลังและปกป้องฉันอีกสักครั้งได้ไหม นี่เธอหมายถึงแบบนี้ไม่ดีมั้ง หรือเธอมีวิธีอื่น เอาเถอะแต่อย่าแอบดูแล้วกัน ร้อนจัง ให้ตายสิ นายได้กำไรไปเต็มๆเลย ฉันยังเจ็บอยู่เลยนะ เจ้าหมาป่าหางยาว เจ้าหมาป่าหางยาว ชาติที่แล้วฉันคงติดหนี้นายไว้แน่ๆ วิชามาระดับสูงของฉัน ดันถูกเอามาใช้กับเรื่องแบบนี้จนได้ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งฉันจะยอมทำอะไรขนาดนี้เพื่อผู้ชายคนหนึ่ง ยอมมอบกายให้เขา แม้แต่ชีวิตก็ยอมพลีให้ หรือว่านี่จะเป็นโชคชะตากันนะ ตัวร้ายก็ถูกกำหนดมาให้ต้องมอบทุกอย่างให้กับพระเอกอยู่แล้ว ไม่ใช่หรอ ฟ้าลงทัน ฟ้าลงทันมาแล้ว โอ้ย เอวฉัน ฉันเพิ่งเข้าใจเลยว่าทำไมพวกที่เป็นเตาหลอมถึงอายุสั้น แบบนี้มันดูดจนร่างกายจะว่างเปล่าเลยนี่นา เสี่ยวชูวิ่งเร็ว ฟ้าลงทันกำลังจะมาแล้ว เอ๊ะ นี่เธอตกลงมาถึงขั้นฝึกปราณแล้วเหรอ เสี่ยวชูรีบขึ้นมานั่งบนหลังฉันสิ เดี๋ยวฉันพาเธอออกไปจากที่นี่ก่อน สายฟ้าฟาดจะทำลายค่ายกลได้จริงเหรอ ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เกือบลืมไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นสายฟ้าของเย่เฉินหยวนใช่ไหม สบายใจได้ สบายใจได้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สายฟ้าของหยวนหยวนน้อยทำลายไม่ได้ เขาใช้สายฟ้าบุกตะลุยเข้าเขตแดนลึกลับมาหลายครั้งแล้วล่ะ บุกตะลุยเขตลึกลับ เจ้านายเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เลย ค่ายกลแตกแล้ว พวกสัตว์วิญญาณคลั่งพวกนั้นจะโจมตีหยุนหยวนน้อยแน่ ท่านเทพดาบรีบไปช่วยเขาเร็ว เออ เธออย่าวิ่งซุกซนไปมาเชียวนะ ภาพตรงหน้านี้ช่างเหมือนวันสิ้นโลก แต่วันสิ้นโลกจริงๆยังมาไม่ถึง สำนักหมื่นกระบี่ เฮ้ย เกิดเรื่องมากมายแบบนี้ พิธีคราวนี้คงต้องเลื่อนไปก่อน เรื่องของหยวนชิสูกับเรื่องฟื้นคืนชีพก็ได้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแล้ว พายุครั้งนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นทิศทางของเขตแดนลับประตูแห่งสวรรค์ มีคนกำลังผ่านด่านฟ้าผ่าอยู่เหรอ หรือว่าจะเป็นเสี่ยวหยวนหรือเสี่ยวชู ถึงขั้นแบ่งจิตวิญญาณแล้วงั้นเหรอ ไม่ว่าจะเป็นใคร ตอนนี้พวกเขาควรจะปลอดภัยอยู่ แต่พลังฟ้าผ่าครั้งนี้รุนแรงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นจะรับไหวหรือเปล่า ฟ้าผ่าเริ่มโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายแล้ว เสี่ยวชู เดี๋ยวฉันส่งเธอออกไป ที่นี่มันอันตรายเกินไป นี่คือต้นแบบของค่ายกลโบราณงั้นเหรอ ว้า ฮ่ายในที่สุดก็หนีออกมาได้ นี่คือฟ้าผ่าของเจ้านายเหรอ น่ากลัวจริงๆ โชคดีที่พวกเราวิ่งเร็ว โชคดีที่พาหยวนชูวิ่งออกมาได้ทัน เหตุการณ์ตรงหน้าเหมือนฟ้าถล่มแผ่นดินแยกเลย ค่ายกลถูกทำลายแล้ว ถ้าหยวนชูอยู่ข้างในแล้วก็ต้องตายอย่างอนาถแน่ แต่ถ้าเจ้านายรู้ว่าหยวนชูเป็นอะไรไปจริงๆนั่นสิ วันสิ้นโลกของแท้เลย ตราบใดที่เริ่มข้ามด่านได้ ก็หมายความว่าค่ายกลถูกทำลายแล้ว ฉันกับท่านอาจารย์ก็ปลอดภัยแล้ว